สวัสดีครับ อยู่กันกับเกม Teamfight Tactics นะฮะ ตอนนี้ได้ท่าเรือพิฆาตมาก็จะเป็นการได้รับแต้มสุ่มนะครับ ตามจำนวนรอบของเกมบวกด้วยหนึ่ง Augment ฮะหรือ Legend ลองหยิบมาเป็น Master Yi มั่งนะฮะ Master Yi ซึ่งอันแรกเนี่ยจะทำให้ unit เนี่ยได้รับความเร็วนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนรอบนะ ผมว่าผมจะลองเล่นดู และก็ได้ Kayle มา โอเคเลย เข้ากันได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้สุ่มฟรีนะ ซึ่งมันจะไม่สามารถเก็บได้ เราต้องรีบสุ่มนะครับ ผมได้มา สอง ดาว สอง ตัวแล้ว ป๊อปปี้กับ Kayle อาจจะปั้น Kayle เป็น สาม ดาวดูฮะในวันนี้อ่ะเล่นตัวถูกบ้างครับ เล่นตัวแพงมาหลายคลิปแล้ว ลองตัว หนึ่ง บาทบ้างครับ Kayle มา ขาดอีก สี่ ตัวครับ สุ่มฟรีเรายังเหลืออีกอ่าหนึ่งครั้งนะครับไปอืมกาลิโอ เปิดอันนี้ได้แล้วฮะ เดมาเซีย วันนี้ไม่ได้รีบลงเวลนะครับ ก็เดี๋ยวหาตัว Kayle เป็น สาม ดาว จะได้เข้าคู่กับสนามด้วยฮะ สนามมันได้สุ่มฟรีครับเวลาขึ้นรอบ สอง รอบ สาม รอบ สี่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวขีดนี่ไม่นับ ก็เดี๋ยวลองดูกันครับ มีคนเล่นซ้ำไหมนะ หรือว่าจะสุ่มเจอหรือเปล่าครับ รอบนี้ฮะ ผมให้ป๊อปปี้ได้ไอเทมแสงครับ จะได้ยืนนานๆ Kayle ก็จะได้ตีฟรีแต่ Kayle ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ไหวแพ้ไป ไม่มีครับตัว Kayle เพิ่มเติม โอเค ไปแอบส่องๆทีมอื่นมานิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนว่าจะไม่มีคนเล่นอาจจะได้อยู่ แต่ต้องใช้ดวงหน่อยนะฮะอ่ะจบรอบนี้ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นที่เลเวลสี่นะ rate ของตัวหนึ่งบาทจะลดลงนะครับ แต่ผมไม่มีตังค์สุ่มเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวจะได้สุ่มฟรีในตอน สามขีดหนึ่ง อีกทีหนึ่งก่อนขึ้นเวลห้าอ่ะเก็บเงินได้สิบบาทครับ <laughs> แล้วก็ไม่มีตัวอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเค เจอกับทีม เอ เอฟ เค ฮะ Sorcerer มี สอง ดาวเป็นโอเลียนาครับ เล็กไซก็มีเป็นตัว สาม บาทครับ กาลิโอเราแตกฮะ เหลือป๊อปปี้แท้งคนเดียวและโอเลียนาใส่ skill มา อ่ะ แลกกันไป เจาะเขาไปได้ครับแนวหน้า เหลือแนวหลังละ สู้ได้อยู่นะครับ item ที่สำคัญของ Kayle เลยฮะที่น่าจะต้องมีก็คือคาถาฮะตอนนี้กุนซู และได้เลือกคู่ที่สามไม่รู้จะได้เหลือหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าไม่เหลืออาจจะต้องเป็นซันไฟไปก่อนนะครับแทงไปก่อน หายไปจริงๆด้วยนะฮะไปซันไฟดีกว่า โซน่าครับอ่ะลงไปก่อนนะครับอาจจะไปห้าเดมาเซียเพื่อที่ว่าเอาการยืนและเดี๋ยวสเลเยอร์ค่อยตามไป เจอกับซอนครับเปิดมาขั้นหนึ่งครับเวอร์วิกสองดาวแล้วมีเป็นชาเลนเจอร์ซึ่ง Kayle ก็อยู่นู่นสองตัวครับโดนกักไว้นะน่าจะไม่ได้ใช้อ่ะเล่นเป็นชาเลนเจอร์ฮะแล้วก็หยิบอักเบนเป็นซอนด้วย <laughs> ไม่น่าจะได้ใช้แต่โดนกักตัวฮะ กาลิโอมาฮะตัวที่สองครับผมจะเก็บเงินนะฮะไม่ได้รีบสุ่มแต่ก่อนผมรีบสุ่มหาตัวหนึ่งบาทแบบขึ้นเร็วๆนะฮะเดี๋ยวเก็บเงินดีกว่าเพราะ Kayle นี้ก็จะเก่งตอนนู่นฮะเลเวลเก้าด้วยต้องใช้ตังในการลงเลเวลครับลงทุนเยอะไม่ได้และมีคนทำเกรฟขึ้นสามดาวเรียบร้อยครับและมีทีมเดียวที่กักตัว Kayle ไว้สองตัว ขาดอีกบานเลยฮะ <laughs> ลองดูกันรอบนี้ สามดาวเกรฟมาเปิดโรกมาด้วยฮะไอเทมก็แบบว่าตรงอยู่เหลืออีกชิ้นหนึ่งคืออะไรก็ได้ฮะ damage ก็ได้โดยมากก็จะไปทาง ไอ อี นะฮะอ่ะรอบนี้ไม่ไหวหรอก อ่ะกาลิโอสองดาวครับ Kayle มาอีกหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวเราสุ่มในรอบต่อไปครับขึ้นเป็นสามขีดหนึ่งเราจะได้สุ่มฟรีสี่ครั้งนะฮะ ลองดูไอเทมมาหน่อยครับไอเทมขอคาถาเรียบร้อยครับได้คาถามาหนึ่งอันเราจะมีใจแอนแสงจากเดมาเซียฮะอีกอันหนึ่งก็ปกติอาจจะทำเป็นกุนซูสองอันนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าจะเหลืออะไร อ่ะถึงเวลาสุ่มนะครับสุ่มฟรีสี่ครั้ง Slayer เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะขอตัวที่แบบได้ใช้ก่อนอควินมานะฮะโอเครอบต่อไปเราจะเป็นห้าเดมาเซียเปิดไปก่อนครับเอายืนส่วนไอเทมแสงเดี๋ยวให้กาลิโอฮะตอนนี้ต้องการการยืนมากกว่าอ่ะ ได้ป๊อปปี้ฮะซาวิล่าขึ้นสองดาวครับขึ้นไปก่อนจะได้ลดจำนวนการเจอตัวหนึ่งบาทและก็ Kayle สองดาวสองตัวขาดอีกสามตัวนะครับ สุ่มฟรีหมดละต้องสุ่มมือแล้วฮะสี่สิบบาทลองดูกันฮะได้ Kayle มาอีกหนึ่งตัวกาลิโออีกหนึ่งตัว ก็เดี๋ยวต้องสุ่มก่อนขึ้นเวลห้านะฮะ rate จะได้แบบไม่ตกไปกว่านี้ฮะเดี๋ยวจะไม่เจอตัวอ่ะป๊อปปี้อีกหนึ่งครับส่วนในสนามนี่ก็ไอโอเนียนะฮะเขาจะทำเป็นสามดาวจินเหมือนกันอ่ะผมได้ Kayle อีกหนึ่งตัวขาดอีกตัวเดียวฮะตัวสุดท้ายเรียบร้อย โอเคฮะเสร็จสิ้นภารกิจครับเคลียร์ตัวเคลียร์ตัวเก็บตังค์นะครับลงเวลอย่างเดียวละไอเทมเราก็มีกุนซูอันหนึ่งครับมีความเร็วจาก augment อีกนิดหน่อยถ้าไม่พออาจจะต้องทำกุนซูสองอันหรือว่าถ้าพอแล้วเราไปคีก็ได้ครับเพราะว่าถุงมือมันจะเหลือนะฮะอ่ะ augment ที่สองครับ Battle Ready เป็น augment ของ Master Yi นะฮะก็น่าสนใจอยู่ครับทีมของเราจะได้ความเสียหายลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทำความเสียหายมากขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวลองดูก่อนครับมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ฮะ Infusion คงจะไม่เอาครับฟื้นฟูมันหนา Savage Bin ก็ไม่ดีนะฮะโอเคไป Battle Ready ดีกว่า เฮ้ยป๊อปปี้ก็จะสามเนี่ยแต่ปล่อยไปนะฮะถ้าสามเดี๋ยวก็คงจะขึ้นเองผมเก็บตังค์ลงเลเวลให้ Kayle นี่เก่งขึ้นดีกว่านะครับตอนนี้ห้าเดมาเซียได้แล้วนะครับจับแยกเลย เหลือถุงมืออันหนึ่งครับก็อาจจะไปทางคริก็ได้ฮะเพราะว่าความเร็วเรามีจากกุนซูมีจาก augment ที่มันจะเพิ่มทุกทุกรอบนะครับอาจจะพอช่วยได้นิดหน่อยแล้วก็มันมีไอเทมแสงเป็นใจแอนอยู่ถ้าได้คริสักนิดหนึ่งก็อาจจะแรงโคตรๆ อ่ะป๊อปปี้อีกหนึ่งตัวฮะนิโคนี่อาจจะเก็บไว้ทำเป็นบาสตันนะฮะใช้แก้ขัดในช่วงเวลหกแล้วเดี๋ยวเวลเจ็ดร้อยค่อยไป Slayer ขั้นสอง รอบนี้ครับเจอกับโซนนะฮะมีบลูเซอร์ขั้นหนึ่งเกรฟก็มาเป็นรกมีผสานกันเนอร์ฮะอันนี้น่าจะยังหาเจสไม่เจอไม่งั้นก็คงจะเปิดพิโอเวอร์ไปละอ่ะชนะไปฮะ ไอเทมครับได้เลือกคู่ที่สองนะฮะอ่า คาถาหายเหลือธนูเหลือธนูเอา ธนูก็หายเรียบร้อยอ่างั้นไปน้ำตาแล้วกันนะครับเผื่อจะไปทางไอเทมแท้งหรือว่าไป Statikk Shiv ก็ได้ลดต้านเวท อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ตัวฮะลงเลเวลครับ Slayer ยังไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่เดี๋ยวเวลหกอาจจะเก่งมากกว่านี้นะฮะ รอบนี้เจอกับโรกฮะด้านหลังมีเป็นมิดฟอร์จูนแนวหน้าก็มีนิโก้สองดาวนะครับไม่ได้เปิดบาสตันเปิดมาเป็นโรกกับอิกเซลนะฮะก็เลยเจาะเข้าได้ง่ายหน่อยครับบาสตันไม่มีนิโก้ตัวเดียวไอเทมยังไม่มีด้วยฮะไอเทมไปทาง damage ก่อนเรียบร้อยเลย โซน่าครับมายังไม่สองดาวเหมือนกันลงเลเวลยังไม่ขึ้นหกนะเสียดายจังเลยอ่ะผมว่าไปเลยดีกว่านะครับไม่เสียดายตังค์ดอกเบี้ยหายไปบาทหนึ่งแต่ได้ตัว Kayle เก่งมากขึ้นนะครับพอไปเวลหกแล้วก็อาจจะเจอตัวแพงได้ง่ายมากขึ้นนิดนึง แล้วรอบนี้เจอกับเกรฟฮะเกรฟสามดาวบิลวอเตอร์ฮะด้านหลังก็จะเป็นทางกันเนอร์น่าจะเตรียมไว้ให้นู่นเลยครับตัวห้าบาทอย่างแก๊งแพงอ่ะเจาะแนวหน้าไปได้ครับตอนนี้ Kayle ของเราก็เวลหกฮะตีแบบกระจายได้หน่อยหนึ่งแต่ตายฮะเจอแก๊งแพง ไอ อี เข้าไป ล่วงเลย โซน่าครับสองดาวโอเคฮะตังเก็บตังเก็บตัง ลองดูไอเทมกันหน่อยฮะมีอะไรบ้างเอ่ยได้ตัวมาได้ตังทั้งนั้นครับ อ่ะรอบนี้ขึ้นสี่ฮะได้สุ่มห้าทีสุ่มฟรีโอ้โหไอเทมแบบโอ้ไม่ได้ใช้เลย แย่ครับไปลุ้นเอาแพนโดล่าแล้วกันนะฮะลองสุ่มหาตัวหน่อยครับได้ควินไมล์หนึ่งตัวต้องเริ่มเก็บ Slayer ไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปขั้นสองในเลเวลต่อไปนะฮะเอาบาสตันออก Slayer ขั้นสอง แห้งจริงๆว่ากาลิโอมานะครับป๊อปปี้เกะกะมากเลยฮะขึ้นขึ้นไปหน่อยได้ไหม <laughs> อยากได้ป๊อปปี้สักตัวฮะจะได้แบบคือเคลียร์ช่องไป โอเคครับรอบนี้ฮะเจอกับไอโอเนียฮะวันนี้ก็คือตัวสามดาวตัวถูกค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าได้สุ่มกันตั้งแต่ต้นต้นเกมหลายๆคนก็มักจะเล่นกันแบบตัวถูกขึ้นสามดาวนะครับอ่ะแต่จินฮะไม่ได้มีไอเทมนะครับไอเทมไปให้คาม่ากะจะปั้นคาม่าเนาะซึ่งคาม่าตอนนี้ยังหนึ่งดาวฮะ Augment สุดท้ายของ Master Yi นะฮะก็คือ unit ได้รับ mana มากขึ้นนะอันนี้น่าจะข้ามทิ้งไปเลยนะครับมีสัญลักษณ์ Slayer ฮะน่าสนใจได้คิยาน่าเสียดายไม่ได้ควิน <laughs> อ้าวแพนโดร่า item ครับโอเคเลยดีดีดีเราจะได้แบบว่าเลือก item ที่ได้ใช้นะครับกับอ่า support item เป็น dummy training dummy ไม่สามารถถอดได้ด้วยนะไม่เอาดีกว่าฮะเอาชัวร์ก็คือแพนโดร่าดีกว่าเพราะว่า item ตอนนี้มันน้ำตาสองอันเนี่ยไม่ได้ใช้อ้าวป๊อปปี้ฮะขึ้นสามดาว ขึ้นไปเฉยๆฮะยังไม่ต้องมี item แล้วกันนะครับโอ้โห item แบบแต่ละอันอ่าไม่สวยเลยนะฮะไม่สวยเลย ว่าเก็บดาบไปทำ Hextech ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอเกรฟจะสู้ไม่ได้ครับต้องการ heal นิดหนึ่งได้ heal เพื่อนด้วยซึ่งก็เดี๋ยวรอคาถามานะครับอาจจะจบที่กุนซู Hextech แล้วก็ใจแอนแสงแบบนี้ก็ได้ฮะความเร็วเราได้จาก augment ของ Master Yi อยู่แล้วนะฮะมาช่วยเสริมให้กุนซูดีขึ้น เหลือแค่ลงเลเวลฮะตอนนี้ได้ Hextech เรียบร้อยโอเคสวยใจแอนแสงก็คือทำ damage ได้มากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้ครับเจอกับซอนฮะสัญลักษณ์ซอนมาอยู่ที่ไอริเลียฮะสามดาวส่วนสนามของอิกเซลวันนี้ก็เป็นของสายลมนะฮะได้รับความเร็วเมื่อ skill ครับอืม Kayle มันนับเป็น skill ไหมถ้ามันนับเป็น skill นะมันก็จะพุ่งแบบเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องลองดูครับเดี๋ยวต้องลองดูตอนนี้ผมเปิดไปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้เอาตัวไปไว้ในช่องที่มันได้รับ buff นะครับอ่ะ item ฮะเราเลือกเป็นอะไรก็ได้เรามีแพนโดล่านะฮะส่วนคาถาไม่มี Slayer เลยรวมทั้งเดมาเซียก็ไม่มีนะครับไม่น่าหยิบเท่าไหร่ โอเคฮะ item เราหยิบเป็นอะไรก็ได้ฮะก็ไปหยิบเป็นตัวแพงครับได้ถุงมือมา และควินมาสองดาวครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองเอาเคลเนี่ยไปอยู่ในช่องสายลมนะครับแล้วก็ item อยากจะทำเป็น Ionic Spark เพื่อที่จะมาลดต้านเวทครับก็เดี๋ยวให้กาลิโอฮะกาลิโอได้ลุ้นสามดาวอยู่ครับขาดอีกสามตัวลงเลเวลไปลองดูครับช่องสายลมไม่รู้ว่าจะมีผลไหมถ้ามีผลก็คือแบบแจ่มเลย วิธีดูก็คงจะต้องเปิดดูความเร็วฮะว่ามันขึ้นมาแบบพรวดพลาดไหมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เนาะไม่มีผลเนาะผมก็ดูไม่ค่อยออกนะครับมัน หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ไม่ค่อยขึ้นไปมากกว่านี้นะฮะอืมเหมือนจะไม่มีผลครับก็เดี๋ยวเอาออกแล้วกันนะฮะไป Slayer ขั้นสองดีกว่า อ่ะรอบนี้ครับมีเชนมามีควินมาอีกหนึ่งตัวเชนนี่ก็ไปแทนเลยแล้วกันนะคิยาน่าเก็บไว้นะครับเป็น Slayer ส่วนแพนด้ารอบนี้ครับให้มาแต่น้ำตาไม่รู้มันเป็นอะไร <laughs> รอบนี้ครับเจอกับโรกฮะอันนี้โรกสี่มันเลยโอ้โหก็ไปเน้นทาง Echo ฮะ Echo item แบบจัดเต็มมามี Ionic Spark มาให้ด้วยนะครับให้กับคาตาลีน่าช่วยลดต้านเวทครับจะได้ตีเข้าได้ง่ายๆฮะส่วน Kayle เราตอนนี้สามารถฮิวเพื่อนได้ฮะก็ทำให้แนวหน้าดีมากขึ้นเนาะอ่ะชนะไปฮะ เชนครับตัวที่สองว่า Slayer ขั้นสองไม่ได้เปิดสักทีนะครับไม่สองดาว <laughs> ผมก็ไม่ค่อยกล้าเอาลงไปนะกลัวแตกอ่ะ item ครับเดี๋ยวเอาลดต้านเวทเป็น Statikk Shiv แล้วกันไหนๆก็ได้มาเป็น Dragon Claw ละ Statikk Shiv นี่ก็สุ่มมาให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปให้ควินแทนเนาะเป็น Slayer เหมือนกันฮะเดี๋ยวหากุนซูให้สักอันน่าจะดี item ครับเดี๋ยวค่อยเก็บนะฮะช่องมันเต็มด้วยแล้วก็เรามีแพนโดล่า item ด้วยฮะเก็บมาเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนอยู่ดีอะได้มา duplicate อันใหญ่เลยมีฟิโอราฮะก็ จริงๆไปแทนโซนหน้าก็ได้นะครับหรือว่าเดมาเซียเจ็ดก็ได้แต่ผมก็อยากให้โซนหน้าเนี่ยได้ buff ความเร็วให้กับเพื่อนนะเดี๋ยวจะโดน Kayle ก็ได้ความเร็วขึ้นมา <laughs> อ่ะสี่บาท Slayer มาแล้วนะครับรอบนี้ก็ได้สุ่มฟรีหกครั้ง เดี๋ยวเคลียร์ช่องก่อนนะ item มาดึงมาอันนี้ดึงมั่วเลย <laughs> ไม่ได้คิดเลยฮะเพราะว่ามีแพนโดล่าไงก็เลยแบบไม่คิดเลยจริงๆน่าหยิบคาถามาแล้วทำบุญสูตรนะฮะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ ไอโอเนี่ยฮะตอนนี้ได้มาเป็นสองดาวคาบ้าเรียบร้อย item ต่อไปที่เราจะทำก็น่าจะต้องกุนซูแต่ก็ยังดูอยู่ว่าใส่กุนซูสองอันให้ Kayle ดีหรือว่าจะให้ควินดีแล้วปล่อย Kayle เป็นใจแอนแสงไปเพราะของแสงมันก็ดีก็น่าเสียดาย <laughs> ยิ่งท้ายเกมครับเราเจอทีมแบบเลือดมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ก็น่าจะเยอะเนาะก็น่าจะแรงมากขึ้น อ่ะโมดิไคเซอร์ฮะลงไปตอนนี้น่าจะเปิด Slayer ขั้นสองได้แล้วนะครับถ้าไปเวลแปดเชนเราก็ได้ใช้ด้วยได้ Invoker ขั้นหนึ่งได้บาซันขั้นหนึ่ง เสียดายไอ้เจ้าตัวสี่บาทอย่างเซจูดี้มากเลยมาสองตัว <laughs> สองดาวก็อยากจะเอาลงไปแต่ขายไปตอนนี้ก็คือไปเวลแปดยังไม่ได้ครับก็เก็บไว้ก่อนนะฮะรอบนี้ครับเจอกับซอนฮะอันนี้สามดาวเวอร์วิกเรียบร้อยฮะน่าจะเป็นซอนขั้นที่สองด้วยครับซิลโก้มาแล้วอ่ะชนะไปฮะ โอเคฮะเดี๋ยวรอบนี้ไปที่สี่ Slayer นะครับไม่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 เราต้องใส่เป็นเร็กไซนะฮะอ่ะสี่ Slayer ครับก็จะมีเชนครับเปลี่ยนกับเซจูนี่ได้ได้อ่ารูเซอร์ขั้นหนึ่งถ้าเซจูนี่สองดาวก็น่าเอาลงไปผมก็เลยกักไว้อยู่เงี้ย <laughs> รอบนี้ครับเจอกับ Sorcerer นะฮะ คาซาดิน Sorcerer ไททันก็มา นี่ถ้าได้ Riftwalker เป็นคาซาดินนะโอ้โห น่าจะโหดนะครับ แต่พอไม่มีก็เป็นคาซาดินแทงนะอ่ะตอนนี้ครับเคลเราได้ตีฟรีครับ ผมพยายามดูสถานการณ์ว่าควรจะใส่กุนซูให้เคลไหม ซึ่งดูจากตอนนี้ก็ตีเร็วอยู่นะฮะ อาจจะไม่ได้เร็วแบบมากมาย แต่ก็คือได้ใจแอนมาช่วยให้ damage ได้แรงขึ้น โอเคครับ ไอเทมเราเลือกเป็นตัวนะฮะ ก็จะมีเป็น Thief's Glove มันเปลี่ยนหรือเปล่า โอเคไม่เปลี่ยนครับ เด้งมาที่หลังนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปรอขึ้นเวลเก้านู่นเลยนะครับ Thief's Glove ก็ อืมน่าจะได้ใช้ไอ้เจ้าเนี่ยแหละฮะไลท์เนี่ยแหละ Invoker แล้วก็จะมีตัวที่เปลี่ยนได้ก็คือกาลิโอนะครับ เปลี่ยนออกไปเป็นจาวานได้ stun Invoker จะได้ไม่เกินด้วย แต่ถ้ากาลิโอสามดาวก็คงจะต้องใช้นะ <laughs> เสียดาย รอบนี้ครับเจอกับโรคฮะคิยาน่าสามดาวเรียบร้อย แน่ใจจะปั้นไลท์ดีไหมเนี่ย ไลท์ก็วันนี้จะเป็นสมบัตินะครับลงมาเดี๋ยวเก็บ Thief's Glove ไปก่อน ผมไม่อยากให้มันเปลี่ยนโซนเคลในสนามตอนนี้เราแตกไปแล้วครับ โอ้โห โดนโรคแบบเข้ามาล้วงฮะ แตกเลย อ่ะเล็กไซครับมาอีกหนึ่งตัว ไอเทมตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะ คิดไม่ออกจะเอาไอเทมอะไร ไอเทมแทงตอนนี้ก็ขาดอ่าเสื้อ Bubble Vest นะฮะ ไปเวลเก้าดีกว่า จะได้เก่งขึ้นฮะ ลองดูกันว่ารอดไม่รอด จะได้รู้กันว่าจะต้องทำเป็นกุนซูสองอันไหมนะ ผมยังยึดติดกับกุนซูอยู่เลย <laughs> ว่าจะให้กุนซูเคลสองอันดีไหม หรือว่ายังไหวอยู่ ตอนนี้ก็เวลเก้าแล้วนะครับ แรงขึ้น แนวหน้าเราก็พอแท้งไหวนะฮะ อืมดูจะดีขึ้น แต่ถ้าเจอโรคมาล้วงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ายืนได้หรือเปล่า อ่ะสองดาวเพิ่มขึ้นมาเต็มไปหมดขาดตังขาดตังฟิโอร่าเราน่าจะไม่ได้เล่นนะฮะ ข้ามไปดีกว่า ดูแล้วก็เดี๋ยวปั้นเป็นควินเพิ่มขึ้นมานะครับ ได้กุนซูมาละ ได้ซาติกชีฟเดี๋ยวหาไอเทมแบบตี ก็มีถุงมืออันหนึ่ง ตอนนี้เอท็อกมานะครับ หรือจะปั้นเอท็อกดี <laughs> อ่ะแทนบริไคเซอร์ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ได้สุ่มฟรีเนาะเจ็ดครั้งนะครับ ไอเทมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สุ่มฟรีกันดีกว่า เอท็อกตัวที่สองฮะ ตังหมดแล้วเนี่ย แก๊งแพงก็มาฮะ เรามีไลท์เนี่ยเอาไปแทนได้ครับ เอาไลท์ออก เอาถอดไอเทมเป็น Thief's Glove ให้กับเอท็อกก็ได้ แล้วก็ใส่ไลท์ไป เดี๋ยวลองดูครับว่าสองดาวไหม มีอะไรหน้าสองดาวบ้างเนี่ย ตังก็ไม่มี สุ่มฟรีก็เก็บไว้ไม่ได้ฮะ โอ้โห ล้นหมดแล้ว อืมโมเดไคเซอร์ขายไปตัวหนึ่งครับโซน่ามาตัวหนึ่งครับจะขึ้นสามไหมอ่ะเดี๋ยวลองดึงมาฮะโมเดไคเซอร์อาจจะทิ้งไปเราใช้เล็กไซไปเลยแล้วกันฮะโอ้โซน่าสองดาวสองตัวฮะได้มาเป็นไฮเบนิเกอร์ไม่ได้เล่นหรอก อาลีฮะอาลีเอ่อไม่ได้เล่นมั้ง ไม่มีซอสเลอร์เลยนะครับ ไลฟ์มาครับจะสองดาวไหม <laughs> ใครจะสองดาวก่อนกันวะเนี่ยโซน่าก็มาจะสามดาวครับขาดอีกสองตัวเท่านั้นเรามีดุบอยู่นะครับ มันมั่วซั่วหมดฮะตอนนี้ <laughs> ไอเทมเอาเป็นอะไรดีเนี่ยแนวหน้าเรามีเกราะจากเดมาเซียฮะแล้วก็มีไอเทมอยู่ที่กาลิโอนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาเน้นแนวหน้าไปฮะรอบนี้โอ้โหสามดาว Sorcerer บานเบิร์ดเลยดูดิดีฮะที่เรามีใจแอนนะครับไม่งั้นนี่ก็คงจะเจาะไม่เข้านะ เออได้ใจแอนมาช่วยได้เยอะเลย มีสมบัตินิดหน่อยได้ตังมาได้เชนมาอีกตัวรอบนี้ได้นา ไอ อี ละนะครับให้กับควิน ที่ยังไม่สามดาวดุบก็เอาให้เอท็อกก็ได้นะให้ไลท์ก็ได้ เหลือสองทีมสุดท้ายแล้วฮะรอบนี้เจอกับกันเนอร์ครับกันเนอร์สี่เลยมีบิลวอเตอร์นะครับอุ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเล่นเลยเปื่อยไปหน่อย Duplicator ไม่ได้ใช้สักทีนะฮะ <laughs> ไอเทมก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันลังเลจัดๆอ่ะยังไหวอยู่ ไอเทมฮะเดี๋ยวเราเลือกเป็นของแท้งแล้วกันนะฮะผมว่าต้องมีแนวหน้าเพิ่มเติมขึ้นมา โอ้จาวานเพิ่งจะมาบอดี้ไคเซอร์ก็มาสองตัวนะครับไม่สองดาวเอ่อไอเทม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 แปะไปให้เชนไหมเชนดีกว่านะครับป๊อปปี้ช่างมัน ว่าจะเอากาลิโอออกอะแล้วก็ใส่เป็นจาวานไปแทนครับจะได้มี stun นิดหนึ่งครับอินวอเกอร์มันเกินมานะฮะเรามีไลท์เป็นอินวอเกอร์ก็เลยเอากาลิโอออกมาได้ฮะอ่ะลองดูฮะเจสสามดาวยิงเร็วๆมีเป็นโชจินมีบิววอเตอร์ฮะแนวหน้าเริ่มจะแตกพ่ายหมดแล้วฮะแต่ก็มี Kayle ช่วยฮิวให้กาลิโอเนี่ยยืนได้ครับเกือบตายแต่ไม่ตายสักทีอ่ะเรียบร้อยชนะไป โซน่าอีกแล้ว <laughs> คือท้ายเกมผมลังเลจัดเลยจะเอาตัวอะไรสามดาวดี dupe ก็มีไอเทมก็แบบ <laughs> อ่ะโอเคไปลองสุ่มดูนะครับเผื่อได้โซน่าสามดาวแต่ใจจริงอยากได้ควินนะควินมาแค่นี้เอง อืมเอทอกครับสองดาวสักทีแปะเข้าไปฮะไททันไซออนก็มาฮะน่าเล่นอีกนะครับโอ้โหควินมามา ขาดอีกหนึ่งตัวหมดเวลาแล้วนะครับขาดควินอีกตัวหนึ่งจะสามดาวแล้วโซน่าดีสามดาวได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่ได้มีไอเทมให้ครับก็เลยแบบปล่อยปล่อยทิ้งทิ้งไปอ่ะรอบนี้ครับจะจบหรือไม่จบเก้าแต้มสุดท้ายนะฮะแล้วก็แนวหน้าเราค่อนข้างหนาได้ Kayle มาช่วยฮิวให้ครับก็ช่วยยื้อได้นิดหน่อยอ่ะชนะไป จบเรียบร้อยฮะ พอตัวเลือกมันเยอะมันก็ลังเลอย่างนี้แหละครับ <laughs> จริงๆอาจจะจบเร็วกว่านี้นะ ถ้าเราเอาเอท็อปขึ้นสองดาวไปตั้งแต่แรกแล้วก็มีติฟโกฟอยู่ที่ไลท์อ่ะเออหยิบมาให้ก็ได้ครับ แต่ผมเล่นเรื่อยเปื่อยไปหน่อย นั่งอ่านแชทเพลินด้วย <laughs> โอเค วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลย ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ